สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้อ้อมจะพามาจุดธูป9ดอกเพื่อขอโชคขอลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย แล้วก็ เจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนที่บ้านของเราเองนะคะอันนี้งวดล่าสุดอ้อมก็ถูกลอตเตอรี่3ใบนะคะ แล้วก็ใต้ดินอีก200บาทนะคะ อ้อมก็เลยอยากจะมาแชร์ให้เพื่อนๆได้มีโชคมีลาภไปด้วยกันนะคะและวิธีการจุดธูป9ดอกเพื่อขอโชคขอลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนที่บ้านของเรา มีดังนี้ค่ะ อันดับแรกให้เพื่อนๆเตรียมของใส่ภาชนะมานะคะ จะมีน้ำเปล่า น้ำนม ผลไม้ แล้วก็ดอกไม้นะคะ ผลไม้จะเป็นอะไรก็ได้ นมจะเป็นนมอะไรก็ได้ ดอกไม้จะเป็นดอกอะไรก็ได้แล้วก็จะมีธูป9ดอก จะใช้ธูปสีขาวหรือสีดำก็ได้นะคะ และที่ขาดไม่ได้ก็คือธูปที่ดับแล้วมีตัวเลขนะคะ จะได้เอาไว้ไปซื้อหวยกันค่ะเพื่อนๆ และเมื่อเราเตรียมของพร้อมทุกอย่างแล้ว ให้เรามาจุดธูป9ดอก แล้วก็ปักลงพื้นดินนะคะ ให้ปักที่หน้าบ้านเราเอง แล้วก็หันหน้าเข้าตัวบ้านของเรานะคะ จากนั้นให้ตั้งใจพูดว่า สาธุ ข้าแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายทั่วสากลโลก สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายที่ข้าพเจ้าหมั่นกราบไหว้บูชา อันมีพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ และเหล่าทวยเทพทั้งหลาย รวมทั้งเทวดาประจำตัวข้าพเจ้า และเจ้าที่เจ้าทาง ผีบ้านผีเรือน บ้านเลขที่ ก็ให้บอกบ้านเลขที่ของตัวเองไปนะคะ วันนี้ข้าพเจ้า ชื่อ นามสกุล ตั้งใจนำน้ำเปล่า นม และผลไม้ ดอกไม้ มาถวายให้แด่พวกท่านทั้งหลาย ขอพวกท่านทั้งหลาย ได้โปรดรับของที่ข้าพเจ้าได้ถวายให้นี้ด้วยเถิด และขอให้พวกท่านทั้งหลาย ได้โปรดจงประทานพรอันประเสริฐให้แก่ข้าพเจ้าด้วย ข้าพเจ้าจะจุดธูปเล่มนี้เพื่อขอโชคขอลาภกับพวกท่านทั้งหลาย เมื่อธูปเล่มนี้ดับแล้วจะปรากฏตัวเลขขึ้นมา3ตัว ขอให้ตัวเลขที่ปรากฏขึ้นมา3ตัวนี้ เมื่อข้าพเจ้านำไปซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่ ขอให้ข้าพเจ้าจงมีโชค มีลาภ ได้ถูกหวยรวยเบอร์รางวัลใหญ่ๆ ได้รับเงินก้อนโตๆด้วยเถิด และถ้าหากว่าข้าพเจ้าได้ถูกหวยรวยเบอร์แล้ว ข้าพเจ้าจะนำอาหารคาวหวานผลหมากรากไม้เหล้ายาปลาปิ้ง มาถวายให้พวกท่านอีกรอบหนึ่งนะคะ สาธุ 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 ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะคะสำหรับวิธีการจุดธูป9ดอกเพื่อขอโชคขอลาภกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์เจ้าที่เจ้าทางผีบ้านผีเรือนที่บ้านของเรานะคะเพื่อนๆ และก็อ้อมอยากจะบอกว่าถ้าเกิดว่าใครที่ขอโชคขอลาภได้สมหวังแล้วนะคะ เหมือนอ้อมนี่นะคะ ก็ให้เรานำอาหารคาวหวานผลหมากรากไม้แล้วก็เหล้ายาปลาปิ้งมาถวายให้ท่านตามที่เราได้ลั่นวาจาไว้ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆสำหรับการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ